สวัสดีครับผมเล็กนัททันครับ F-Sport Phuket ครับผมวันนี้นะครับมีรถ 2 คันมาแนะนำนะครับ ซึ่ง 2 คันก็แต่งสไตล์เดียวกันครับ เป็น body kit นะครับ F150 นะครับ แตกต่างกันตรงที่ว่าตัว Ranger Raptor ตัวด้านขวานะครับ จะใช้ ความสูงเท่าเดิม ล้อขนาดเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนล้อในส่วนของทางด้านซ้ายนะครับ ใช้ความสูงเท่าเดิม แต่เปลี่ยนในลักษณะของล้อ offset -18 นะครับ จะมุมมองแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ เอาคันแรกก่อนนะครับ สำหรับคันตัว เจ้า Raptor สีเทาตัวนี้นะครับ คันนี้เป็น Ranger Raptor นะครับ ตัว Bi-Turbo นะครับ ปี 2021 นะครับทำในส่วนของชุดหน้าอย่างเดียวนะครับ ก็คือจะมีในส่วนของฝากระโปรงนะครับ กันชนหน้านะครับ แก้มซ้ายขวา ไฟหน้า ส่วนของไฟหน้าเป็นไฟหน้าของ Alpha Lex นะครับนำเข้าจาก USA นะครับ แล้วก็ Custom นะครับ by F Sport นะครับ จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกเราทำให้เป็น Daytime นะครับ Daytime แล้วก็เวลากลางคืนสามารถ dim ได้นะครับ เปิดไฟหรี่ก็จะ dim ลง ไฟเลี้ยวทำงานปกตินะครับ เวลาเปิดไฟเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ กันแคร้งเราใช้เป็นกันแคร้งเดิมนะครับ เราตัดในส่วนของชุดล่างออกนะครับ ก็จะได้เป็นกันแคร้งเดิมนะครับ มีการดัดแปลงนิดนึงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลังนะครับ ตอนนี้ตัวนี้เป็นยางเดิมล้อเดิมนะครับ คันนี้ใช้ยางเดิมล้อเดิมทั้งหมดนะครับ จะเห็นว่า ออฟเซ็ตจะเข้ามาข้างในนะครับ ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ ในส่วนของตัวนี้จะนิ้วครึ่งนะครับ คันนี้ในส่วนด้านข้างเป็นเดิมทั้งหมดเลยนะครับ บันไดเดิมเพิ่มเติมสติ๊กเกอร์นะครับ คันนี้แปลงแค่หน้าอย่างเดียวนะครับทำแค่หน้าอย่างเดียวนะครับ เราทำสีตัดสีให้เหมือนกับของเดิมนะครับ ในส่วนคิ้วล้อด้านหน้านะครับ ก็จะทำเป็นให้มันกลืนเหมือนกับตัวด้านหลังนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการเพิ่มของ roller นะครับ ตัวนี้เป็น roller ของ Mountain Top นะครับ เปิดใช้งานง่ายครับ ล็อกนะครับ แยก step ได้นะครับ ครึ่งหนึ่งก็ได้ หรือว่าจะปิดทั้งหมดก็ได้นะครับ แล้วก็เราดัดแปลงนะครับ ในส่วนของ roller ให้เข้ากับตัว roll bar นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นดูเป็นส่วนเกินปกติ ทั่วไปเขาจะใส่กันไม่ได้นะครับ แต่ผมก็ดัดแปลงให้มันใส่กันได้นะครับ โดยการ เว้าตรงนี้นิดนึงนะครับ เพื่อให้มันเข้ารูปนะครับ ในส่วนชุดหลัง โอเค ท้ายคันนี้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ท้ายคันนี้ไม่ได้แปลงอะไรเลยนะครับ ดูระหว่างมุมหน้านะครับ มุมหน้ากับมุม คิ้วล้อหน้ากับคิ้วล้อหลังนะครับ สังเกตว่าคิ้วล้อหน้าจะ ออกมามากกว่าคิ้วล้อหลังนิดนึงนะครับ ประมาณ 1 นิ้วข้างละ 1 นิ้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดไม่สังเกตก็โอเคครับ ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากมายนะครับสำหรับอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้เป็น Ranger Raptor เหมือนกันนะครับ แปลงในส่วนของหน้าและหลังนะครับ คันนี้จะแปลงถึงหน้าและหลัง ใส่ยางและแม็กออฟเซ็ตเป็น-18นะครับ ก็จะเห็นว่ามองในมุมหน้าก็จะยื่นออกมานิดนึงนะครับ จะยื่นออกมาข้างละ1นิ้ว ซึ่งจะเสมอเกือบเสมอกับคิ้วล้อนะครับ จะออกจากคิ้วล้อออกมาประมาณนิ้วหนึ่ง ผมว่าทรงนี้กำลังสวยครับ มุมเลี้ยวเท่าเดิมขับขี่เหมือนเดิมไม่ติดนะครับ ในส่วนด้านหน้าจะคล้ายๆกันครับ ไฟหน้าเป็นของ Alpha Lex เหมือนกันนะครับ import จาก USA Custom by F-Sport นะครับ แล้วก็ทำ smoke ดำนิดนึงนะครับ เพื่อความสวยงาม นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟกระจัง ไฟตัดหมอกล่างเหมือนกันนะครับ กันแคร้งใช้กันแคร้งเดิมนะครับ ใช้กันแคร้งเดิมทำสีเดียวกับตัวรถนะครับ คันนี้เป็นสี wrap sticker นะครับ คันนี้เรา wrap sticker ทั้งคันนะครับ คันนี้ รถเดิมเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวบันไดไฟฟ้า คันนี้เพิ่มเติมมานะครับ เป็นบันได e-board นะครับ เป็นบันไดไฟฟ้า e-board ครับ ในส่วนข้างหลังชุดท่อของ Akrapovic นะครับ แล้วก็ชุดหลังตัวแก้มหลังจะเป็นตัวครอบนะครับ ซึ่งตัวหลังเนี่ยเราเปลี่ยน ลูกกระบะของ Raptor ออกนะครับ แล้วก็เราเอาลูกกระบะของตัว Ranger มาเพื่อที่จะสามารถครอบ body ได้นะครับ ซึ่งพอครอบ body แล้วมันก็สามารถใส่ไฟท้ายของ F150 ได้นะครับ คันนี้ก็คือจะเป็นทั้ง ชุด body kit แปลงทั้งหน้าและหลังนะครับของ F150 นะครับ สำหรับคันนี้ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะมีเป็นส่วนของไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายของ v l a n นะครับ แล้วก็จะมีตัวกันชนท้ายนะครับ ของ Hamer นะครับ แล้วก็มีฝาครอบกระบะ นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ roll bar Hamer นะครับ จะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าคันนี้ไม่มี roller นะครับรอ roller แล้วก็จะมีตัวล้อของคันนี้นะครับ เป็นยาง BF นะครับ KO2 ขนาด 20 นะครับ Offset -18 นะครับ285 นะครับ 55 20 ครับ ตัวนี้จะมีไฟช่องแก้มเพิ่มเข้ามาครับ ในส่วนไฟช่องแก้มนะครับ ในส่วนของตัวด้านหน้าฝากระโปรงก็จะตัดกันแค่ ในส่วนฝากระโปรงก็คือจะมีตัดในส่วนของดำด้านกับตัว สีสติกเกอร์เดิมนะครับ กระจังหน้าเหมือนกันครับ สองคันนี้แตกต่างกันแค่ สีสันนิดหน่อยครับ แต่ในส่วนของชุด body เหมือนกันนะครับ แล้วก็ด้านหลัง ไม่เหมือนกันแค่นั้นเองครับผม ในส่วนของสรุปนะครับ ข้อแตกต่างระหว่าง 2 คันนี้นะครับ แตกต่างกันที่ล้อและยางนะครับ แล้วก็ในส่วนข้างหลังนะครับ นอกนั้นเหมือนกันหมดนะครับ ในส่วนของราคาก็จะ diff กันนิดหน่อยครับ ไม่แตกต่างกันมากนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผม